อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน Siri Eat Travel นะคะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพาทำก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ใส่เห็ดหอมกันนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาซอยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เราจะต้มน้ำซุปก่อนนะคะเพื่อนเราก็จะใช้พริกพริกไทยนะคะ รากผักชี แล้วก็ข่าเพื่อให้เขาเกิดความร้อนนะคะ เราจะใส่เห็ดหอมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็หัวไชเท้า เราก็จะใส่ดอกเกลือไปประมาณช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ผงนัวเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ กะเอานะคะ ประมาณอย่างละช้อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมซีอิ๊วดำตาเด็กสมบูรณ์นะคะ สองช้อนนะคะ แล้วก็ ฝาเขียว ฝาเขียวนี้ประมาณ สามสี่ ช้อนนะคะ โอเค เราก็จะต้มน้ำลวกไก่นะคะ ลวกขาไก่ตีนไก่เนาะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาเกิดฟองในหม้อน้ำซุปนะคะ ก่อนที่จะเอาไก่ไปลงในหม้อน้ำซุปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอา ขาไก่นะคะที่เรา ลวกในน้ำร้อนเมื่อกี้มาใส่ในหม้อตุ๋นนะคะ เพื่อที่จะตุ๋นในหม้อนี้นะคะ
เราก็จะปิดฝาตุ๋นเข้าประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะคะ
เราจะไม่แอบดูนะคะ ว้าว หอมมากค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเราลวกไก่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงในหม้อน้ำซุปเขาจะไม่มีฟองเลยนะคะ หอมมากค่ะ เราจะปิดไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นไก่ที่เราตุ๋นแล้วนะคะ เราตักใส่หม้อไว้ต่างหากเนาะ เราแยกมาจากน้ำซุปเรานะคะ ส่วนน้ำซุปเราก็ได้แล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ หอมมากเลยค่ะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ พอดีมีภารกิจ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ ก็จะพยายามทำให้ได้อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ จะลงคลิปอาทิตย์ละสองครั้ง วันจันทร์วันอังคาร ไม่เกินวันพุธอะค่ะ นะคะ อืม อร่อยมากค่ะ อืม อร่อย อืมอร่อยมากค่ะ อืมน่องไก่ที่เราตุ๋นนะคะ ก็เปื่อยมากนะคะ อืม เท้าด้วย เท้าเปื่อยมากค่ะ ได้เวลาต้องจากกันแล้วนะคะ ถ้าอย่างไรเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งดังกิ้งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่กับวิดีโอหน้า วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ